ช่วงนี้ค่ะวงการอินฟลูสายบุญกำลังถูกจับตาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดกรณีดราม่าที่เรียกว่าเป็นมหากาพย์ทำเอาสะเทือน กับเรื่องราวของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่ถูกขุดถูกตั้งคำถามมากมายจากสังคม แต่ล่าสุดค่ะทางด้านเพจดังอย่างเพจท่านเปาก็ออกมาเปิดประเด็นตั้งคำถามแท็กตรงถึงอีกหนึ่งอินฟลูชื่อดังอย่างซองดูฮีที่ก่อนหน้านี้เคยเปิดรับเงินบริจาคช่วยเหลือชายแดนไทยกัมพูชาและประกาศจะจัดตั้งมูลนิธิแต่กลับไม่พบชื่องานนี้ส่อเค้างานเข้าหรือไม่ค่ะ หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ค่ะคุณผู้ชมในช่วงที่เหตุการณ์การประทะชายแดนไทยกัมพูชากำลังระอุเป็นช่วงที่ได้เห็นความรักความสามัคคีของคนไทยที่ช่วยเหลือกันโดยเฉพาะกับการระดมทุนเพื่อจัดซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงทหารแนวหน้าที่พร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติไทยไม่ว่าจะเป็นองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดามูลนิธิต้นอ้อเป็นหนึ่งมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และอื่นๆอีกมากมายซึ่งอีกหนึ่งคนค่ะในตอนนั้นก็ถูกจับตาไม่ต่างกันก็คือซองดูฮีหรือนายศุกลเครือเสนที่เจ้าตัวเองก็ได้มีการนำเงินที่ได้รับจากการบริจาคจากกลุ่มเพื่อนคนดังรวมไปถึงแฟนคลับค่ะนำไปซื้อข้าวของเครื่องใช้และของจำเป็นให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงพี่ๆทหารแนวหน้าด้วยเช่นกันจนกระทั่งต่อมาค่ะเจ้าตัวได้มีการโพสต์เปิดรับร่วมสมทบทุนจัดตั้งมูลนิธิศุกลผ่านทางธนาคารกรุงเทพโดยได้มีการโพสต์เลขบัญชีเอาไว้เป็นชื่อของศุกลเครือเสนจึงทำให้หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทันทีรวมไปถึงเพจดังต่างๆค่ะที่ก็ออกมาตั้งคำถามกับซองดูฮีที่ในตอนนั้นก็เหมือนว่าจะมีกระแสดราม่าค่ะหลังมีคนออกมาแชร์รัวๆค่ะว่าซองดูฮีติดการพนันติดหนี้กว่า 800,000 บาทแล้วก็ยังมีการเปิดแชทออกมาแชร์อีกรัวๆจนทำให้สังคมเกิดคำถามและตั้งข้อสงสัยว่ามีการนำเงินที่ได้จากการบริจาคมาใช้หนี้พนันหรือไม่จนกลายเป็นดราม่าลุกลามบานปลายค่ะซึ่งทางด้านเพจดังอย่างเพจท่านเปาเองค่ะในตอนนั้นเนี่ยก็ออกมาโพสต์ลอยๆค่ะว่าถ้าอินฟูคนดังทำดีจริงก็น่ายกย่องแต่ถ้าเบื้องหลังการทำดีเปิดมูลนิธิบังหน้าเพื่อจะหาเงินโปะหนี้พนันเกือบล้านให้ตัวเองแบบนี้ไม่ควรได้คำชมมีแต่ควรถูกประณามเพราะมันคือการหากินบนความศรัทธาของคนอื่นและยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยค่ะว่าการทำดีการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่จำเป็นต้องขอรับบริจาคหรือหวังพึ่งเงินชาวบ้านอยากช่วยสังคมมีจิตอาสาก็ควรค่อยๆทำไปอาจเริ่มต้นจากการรวบรวมเงินจากคนใกล้ชิดเพื่อสนิทไปช่วยเหลือตามแรงกำลังของเราไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาคเลย หลังจากที่มีประเด็นดราม่าดังกล่าวเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมทางด้านของซองดูฮีในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอัดคลิปชี้แจงยืนยันค่ะว่าไม่ได้นำเงินบริจาคไปเล่นการพนันอย่างแน่นอนค่ะโดยเจ้าตัวได้บอกว่าฝากถึง PPFC และแฟนคลับทุกท่านตอนนี้อย่าเพิ่งร่วมอะไรกับผมมาเลยให้ยุติไว้ก่อนแต่ผมก็ยังช่วยชายแดนเหมือนเดิมผมจะใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองไปก่อนนะครับให้มันถูกต้องเป็นมูลนิธิแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดไว้กับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก่อนเขาเรียกว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันอันดับแรกผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทุกคนมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องการกล่าวหาผู้อื่นแบบลอยๆเอาไปแขวนในเพจคนที่เขาไม่เคยติดตามเราเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ผมโดนกล่าวหาแบบนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามีคนที่เข้าใจผิดผมก็มีหน้าที่ทำให้มันกระจ่างแจ้งส่วนเพจ IO อะไรต่างๆผมปิดคอมเมนต์ไว้ผมกลัวว่าจะเป็นประสาทก่อนครับทุกคนผมไม่ได้ติดพนันอะไรขนาดนั้นเรื่องบั้งไฟเป็นเรื่องที่ผมชอบทั้งชีวิตจิตใจอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนภาคอีสานประเพณีบุญบั้งไฟผมสนับสนุนมาตลอดมีการละเล่นกันอยู่ในนั้นแน่นอนแต่ผมไม่ได้เอาเงินบริจาคไปทำการละเล่นเพราะมันผ่านประเพณีบุญบั้งไฟมาแล้ว3เดือนที่ไม่มีจุดไม่มีอะไรที่จะต้องเสี่ยงทายแล้วคนที่แคปไปเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าวงการไม้ไผ่หวานวงการบั้งไฟอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบผมนั่นแหละครับแคปไปให้เพจมันเล่นมันไม่ได้ลงระบุวันที่ด้วยนะถ้าคนจริงมันต้องลงระบุวันที่ว่าเหตุมันเกิดวันที่เท่าไหร่ยังไงมันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยใส่ร้ายผมแบบโอ้โห
ฝากถึงพี่ๆ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งร่วมอะไรกับผมมาเลยนะครับ ให้ยุติไว้ก่อน แต่ผมก็ยังช่วยชายแดนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะใช้ ทุนทรัพย์ของตัวเองไปก่อนนะครับนั่นแหละให้มันถูกต้องเป็นมูลนิธิค่อยว่ากันเนาะคือเดี๋ยวผมจะแจ้งความร้องทุกข์เอาหลักฐานทั้งเบิดเนี่ยไว้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปแจ้งเขาเอ่นว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันเนาะ อันดับแรกนะครับ ผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทุกคนนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ การกล่าวหาผู้อื่นลอยๆแล้วก็ไปแขวนไปแขวนในเพจอะ คนที่เขา บ่เคยติดตามเขาก็เขาอาจจะเข้าใจผิดได้เนาะ ส่วนนั้นค่อยว่ากันนะครับ เอาส่วนเงิน5 บาทของเขาก่อน นะครับเงิน5 บาท10 บาทของทุกคนเนี่ย ผมโดนกล่าวหาแบบนี้ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับ คนเข้าใจผิดเนาะผมมีหน้าที่ทำให้มันกระจ่างแจ้ง โดยเฉพาะเร็วที่สุดนะ ส่วนเพจ IO อะไรต่างๆ เนี่ย ผมปิดคอมเมนต์ไว้เนาะครับเนาะผมยันผมเป็นประสาทก่อน แต่กับเขมรกับพระแห้งแล้วนะครับ ทุกคนผมไม่ได้ติดพนันอะไรขนาดนั้นนะครับ เรื่องบั้งไฟนี่เป็นเรื่องที่ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว เพราะผมเป็นคนภาคอีสาน ประเพณีนะครับ สนับสนุนมาตลอดประเพณีบุญบั้งไฟ มีการละเล่นกันอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ได้เอาเงินบริจาคไปทำการละเล่นอะไรตรงนั้นเพราะมันผ่านมาประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ย3 เดือนแล้ว นะครับที่ไม่มีจุดเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสี่ยงทายแล้ว ประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยนะครับ มันคนละประเด็นกันเนาะ แล้วคนที่แคปไปเนี่ยก็คือน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่แหละที่เขาอยู่ในกลุ่ม กลุ่มของ เขาเรียกว่าวงการ ไม้ไผ่หวานวงการบั้งไฟอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบผมมันแหละนะครับแคปไป ให้เพจอันนี้มันเล่นมันก็ไม่ลงระบุวันที่ด้วยนะ ถ้าคนจริงมันต้องลงระบุวันที่ว่าไม่เห็นมันเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง นะครับมันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยใส่ร้ายผมแบบโอ้โห เพิ่งรู้เนาะ
และหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าลุกลามบานปลายค่ะทางซองดูฮีเนี่ยก็ได้มีการออกมางัดหลักฐานฟาดกลับแบบรัวๆเช่นกันโดยเจ้าตัวค่ะก็ได้เปิดเผยว่าผมทำใจไว้แล้วทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่มาทำอยู่จุดนี้ยังไงก็ต้องโดนดราม่าแน่นอนในการช่วยเหลือสังคมแล้วผมก็ออกหน้างานเองอยากจะชี้แจงด้วยความตรงไปตรงมาแล้วก็ตรวจสอบได้ก่อนที่ผมจะเปิดให้ทุกคนร่วมด้วยเพราะว่ามีการเปิดเพียงแค่2อาทิตย์กว่าเท่านั้นเองนะแล้วก็ไม่ได้เปิดทุกวันด้วยไม่ได้เปิดให้ทุกคนร่วมทุกวันผมแจ้งเฉพาะแฟนคลับผมที่อยากจะร่วมสนับสนุนเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าต้องแจ้งประชาชนทั่วไปที่เขาต้องมาสนับสนุนผมคนที่ไม่ชอบผมยังไงเขาก็ไม่ได้สนับสนุนผมอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะโอนเงินมาสนับสนุนผมช่วงแรกผมได้มีการใช้เงินทุนส่วนตัวของตัวเองในการช่วยชายแดนก่อนหลังจากนั้นก็มีพรรคพวกที่เห็นผมทำตรงนี้เขาก็สนับสนุนผมผมเอาไปทำอาหารแจกชายแดนอยู่แล้วเกือบทุกวันต้องบอกก่อนว่าการที่ผมมาช่วยชายแดนไม่ได้หิวแสงแต่ผมช่วยเพราะว่าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นบ้านเกิดของผมวันหนึ่งถึงเหตุเพศภัยผมก็ต้องช่วยจังหวัดของตัวเองคือจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของผมเองวันหนึ่งถึงเหตุเพศภัยผมก็ต้องช่วยจังหวัดของตัวเองคือจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของผมผมก็ช่วยอย่างเต็มที่ในการที่ให้ทุกคนร่วมกันและต้องขอกราบเรียนแบบนี้ว่าผมเองไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นรีดเอาหรือไม่ได้บังคับขู่เข็นแฟนคลับทุกท่านต้องร่วมบริจาคกับผมนะผมบอกว่าให้ร่วมทำด้วยกำลังศรัทธาที่มียอด5 บาท 10 บาทนี่แหละครับแล้วก็มียอดใหญ่อีกหนึ่งตัวทหารกองทัพภาคที่2ที่เขาประกาศในเพจบอกว่าอยากได้ลวดหนามหีบเพลงผมก็เลยให้ FC ร่วมมาทางไทยพาณิชย์ซึ่งมันเป็นบัญชีส่วนตัวของผมมันเป็นเงินเดือนจาก Facebook ด้วยจาก YouTube จาก TikTok ที่ผมขายของด้วยกันมันก็จะรวมกันในนั้นหมดเลยก็เกรงว่ามันจะไม่สามารถแยกออกแยกเข้าได้ยอดมันจะเยอะเกินไปผมก็เลยยุติเฉพาะการรับลวดหีบเพลงยอดมันก็ประมาณล้านกว่านะครับยอดตัวนี้ผมก็ทำบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วผมก็ยุติการรับทั้งหมดเราก็ได้มีการเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ได้มีการคุยกับแฟนคลับว่าเอาแบบนี้ไหมเปิดเป็นมูลนิธิดีกว่าเพื่อที่จะได้มีการทำบัญชีทุกวันตรวจสอบได้ในรูปแบบของนิติบุคคล
ทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า การที่มาทำอยู่จุดเนี้ยยังไงก็ต้องโดนดราม่าแน่นอน นะครับในการแบบซอยเหลือสังคมโดยที่แบบผมก็ออกหน้างานเองเนาะก็อยากจะชี้แจง ด้วยความตรงไปตรงมาก่อนที่ผมจะเปิดให้ทุกคนร่วมด้วยเนี่ยนะครับผมมีการเปิดประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าเองนะ2 อาทิตย์กว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเปิดทุกวันด้วยนะครับไม่ได้ไปเปิดให้ทุกคนร่วมทุกวันคำว่าเปิดของผมนั้นก็คือว่าผมแจ้งเฉพาะแฟนคลับของผมที่จะอยากจะร่วมสนับสนุนเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้แจ้งประชาชนทั่วไปที่เขาจะต้องมาสนับสนุนผม คนที่ไม่ชอบผมยังไงเขาก็ไม่ได้สนับสนุนผมอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะโอนเงินมาสนับสนุนผมคือคนที่ไม่ชอบผมนอกจากว่าจะโอนเงินมาเพื่อกลั่นแกล้ง โอนมาเพื่อกลั่นแกล้งแค่นั้นนะครับ แต่แน่นอนก็ไม่มีใครโอน นะครับเพราะเขาไม่ได้ชอบผมอยู่แล้ว ในเมื่อเขาไม่ได้ชอบผมเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องโอนมาสนับสนุนผม ช่วงแรกๆเนี่ย ผมมีการใช้ทุนตัวเองก็คือเงินส่วนตัวตัวเองในการช่วยชายแดนก่อน นะครับหลังจากนั้น ก็มีพรรคพวกที่เห็นผมทำชายแดนตรงเนี้ยนะครับ เขาสนับสนุนผมอย่าง การที่ผมมาช่วยชายแดนนั้นผมไม่ได้ หิวแสงในสภาวะสถานการณ์นะครับ แต่ผมช่วยเพราะว่า อำเภอกันทรลักษ์หรือจังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านเกิดของผมที่ผมได้ใหญ่โตมาจากนั้น โตมาจากได้ใหญ่โตมาจากคำว่าศรีสะเกษแดนปราสาทขอม นะครับใหญ่มากับข่าวแดนลำดวนวันหนึ่งถึงเหตุเพศภัยผมก็ต้องช่วยจังหวัดตัวเองคือจังหวัดศรีสะเกษ คือบ้านเกิดของผมเอง นะครับผมก็ช่วยอย่างเต็มที่ถ้าไม่ใช่พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบล ผมคงไม่ได้ช่วยนานขนาดนี้แล้วไม่ได้ไปทุ่มแรงกายแรงใจขนาดนี้ผมส่งให้บิ๋มแล้วเรียบร้อยนะครับยอดน้องบิ๋มเนี่ย600,000นะครับมีการบริจาคให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษ์ 250,000 ซื้อน้ำดื่ม 75,000นะครับบริจาคอาหาร 30,000แจกของ 1,000 ชุดเติมน้ำมันให้กับรถกู้ชีพอะไรต่างๆสนับสนุนกิจการอะไรต่างๆลงชื่อด้วยผมเองอันนี้เอกสาร นะครับนี่บิลอยู่ข้างหลัง อันนี้คือยอดน้องบิ๋มนะครับนะอันนี้ก็ไม่รวมเงินสดที่เราไปจ่ายตลาดนะก็กำลังทำบัญชีกันอยู่นะครับอันนี้ ก็คือจบไป1ยอดนะครับการที่ให้ทุกคนร่วมกันมาเนี่ยนะครับต้องขอกราบเรียนอย่างนี้ว่าผมเองไม่ได้บังคับขู่เข็นรีดเอาหรือไม่ได้ บังคับขู่เข็นแฟนคลับทุกท่านต้องร่วมบริจาคกับผมนะแต่ผมบอกว่าให้ร่วมกันด้วยกำลังศรัทธาที่ตัวเองมี นะครับกำลังศรัทธาที่5 บาทยอด5 บาท 10 บาทของผมนี่แหละ ก็จะมียอดใหญ่อีกตัวหนึ่ง ยอดใหญ่อีกตัวหนึ่งก็คือ ทหารกองทัพภาคที่2ที่เขาประกาศในเพจบอกว่าอยากได้ลวดหนามหีบเพลง ผมก็เลยให้ FC ร่วมมาอีกคือธนาคารไทยพาณิชย์ลงท้ายด้วย7202ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยของผมเนี่ยนะครับมันเป็นบัญชีส่วนตัวซึ่งมันเป็นเงินเดือนจาก Facebook ด้วยเป็นเงินเดือนจาก YouTube ด้วยนะครับเป็นเงินเดือนจาก TikTok ที่ผมขายของด้วยมันจะรวมกันอยู่ในนั้นหมดเลย ผมก็เกรงว่า มันจะไม่สามารถแยกออกแยกเข้าได้มันจะยอดมันจะเยอะเกินไปผมก็เลยยุติเฉพาะการรับลวดหีบเพลงเข้ามาเนี่ยนะครับยอดมาประมาณล้านกว่านะผมก็ไปเปิดบัญชีใหม่เพราะผมคุยกับทีมงานแล้วก็แฟนคลับทุกท่านแล้วว่าเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวซองต้องเปิดเป็นมูลนิธิดีกว่า ถ้าอยากจะช่วยแบบนี้อย่างน้อยมันก็ยังมีการทำบัญชีทุกวันตรวจสอบได้ ในแบบรูปแบบของนิติบุคคลความหมายที่ผมอยากทำมูลนิธินี่หมายความว่าผมเองเนี่ยช่วยสังคมมาไม่ใช่ว่าแค่ช่วยแต่ตอนนี้นะ ผมช่วยมา ตั้งแต่โควิดแล้วนะครับโควิดผมก็ใช้เงินตัวเองมาตลอด นะครับแล้วก็ครั้งนี้น้ำท่วมผมก็ใช้เงินตัวเองมาตลอด ครั้งนี้ ผมก็ ให้กับ FC เนี่ยร่วมด้วยนะครับให้ FC ร่วมด้วยตามจิตศรัทธาของเขาผมก็ถามแฟนคลับของผมแล้วว่าเราเปิดดีกว่าพอเราเปิดปั๊บทีนี้ผมก็โยกยอดทั้งหมดที่มันเงินเหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าไปในส่วนที่จะจดจัดตั้งมูลนิธินะครับของเราและเราก็ยื่นจดจัดตั้งไปเรียบร้อยแล้วทีละเรื่องนะครับ ส่วนยอดการใช้จ่าย ท่านที่เป็นเจ้าของเงินผมก็ถึงบอกว่า FC แฟนคลับผมทุกท่านที่ร่วมมา5 บาท 10 บาท ล้วนเป็นเจ้าของเงินทั้งสิ้นมีสิทธิ์ที่จะ ตรวจสอบหรือว่าดูการใช้จ่ายของทีมงานเราได้ผมก็ทำเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรไว้อย่างดีแล้วผมมีกลุ่มมีด้อมของตัวเองอยู่มีกลุ่มแฟนคลับของตัวเองที่เขารอการรายรับรายจ่ายของเขาอยู่ตลอดเวลาเสื้อเกราะเราซื้อไป1 ล้านบาท นะครับ1 ล้านบาทเราซื้อเสื้อเกราะไปโดยการให้พี่ชายผมเป็นคนซื้อให้นะครับก็คือท่านผู้กำกับโก้ นะครับผู้กำกับสภ.เพนเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซื้อให้ แล้วผมก็ไปรับไปตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วก็ไปจ่ายหน้างานนะครับ1 ล้านบาทตัวนั้นก็สลิปก็โชว์ไว้เรียบร้อยตอนที่เราซื้อนะครับ แต่ ผมต้องไปย้อนหลังว่าผมไปมอบให้หน่วยไหนบ้างก็มีทหารพรานมีทหารราบมีทหารปืนใหญ่70 30มันแค่200ตัวเนาะ1 ล้านบาทเนี่ยนะครับมัน200ตัวอันนี้ก็คือเป็นเงินของแฟนคลับของผมนะครับที่ร่วมกันมา5 บาท 10 บาทได้มโหฬารมโหฬารขนาดนี้ยอดเงินทั้งหมดตอนนี้นี่เรายังเหลืออยู่ในบัญชีที่จะร่วมกันจัดตั้งมูลนิธิ นะครับไม่มีการกดออกไปใช้ที่ไหนนะครับเงินของแฟนคลับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ540,000นะครับ540,000อยู่นี่ครับบ่ทันได้ใส่เลยครับมันใส่บ่ได้ครับมันต้องมูลนิธิแล้วเสร็จครับพี่น้อง มูลนิธิแล้วเสร็จครับผมถึงจะใช้ตัวนี้ได้นะครับในการช่วยเหลือประชาชนทุกชนชั้นตามวัตถุประสงค์ของเราที่จะจัดตั้งมูลนิธิ
แต่ล่าสุดค่ะหลังจากที่ผ่านมาแล้วหลายเดือนแล้วก็เกิดกรณีดราม่าของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่สังคมจับตาค่ะทางด้านเพจดังอย่างเพจท่านเปาก็ออกมาโพสต์ตั้งคำถามแท็กตรงถึงซองดูฮีแบบจุกอีกครั้งค่ะว่าซองดูฮีจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีรายชื่อการจัดตั้งมูลนิธิเรื่องนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วได้จดทะเบียนหรือยังและเพื่อความเป็นธรรมหากมีเอกสารยืนยันจากทางราชการสามารถชี้แจงได้นะรวมไปถึงยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยค่ะว่าการเรี่ยไรเงินรับบริจาคหรือร่วมสมทบทุนหากยังไม่จัดตั้งและยังไม่ได้รับอนุญาตมีความเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะซอง งานนี้ค่ะแม้ว่าเพจดังจะได้มีการตั้งประเด็นแท็กตรงไปถึงเจ้าตัวแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นนี้ค่ะ งานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทางซองดูฮีจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างไรหรือไม่ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ